รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
วันนี้ปรากฏ นะครับมีคนไปร้องเรียนกกต.ก็คือนายสนธิยา นะสนธิยาสวัสดีเจ้าเก่าไปร้องตรวจสอบคุณสมบัติหมอเกศกมลโดยอ้างว่าให้ข้อมูลเท็จ สร้างความเข้าใจผิดต่อผู้สมัครรายอื่นนะครับนะโดยวันนี้ผมได้ติดตามข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่านายสนธิยาเดินทางไปนะยื่นคำร้องตรวจสอบ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ
คุณสมบัติของคุณหมอเกศกมล
คุณหมอเกศกมล นะครับสว ที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดนะครับ79คะแนนนะครับตอนนี้ก็มีดราม่าถูกโจมตีอยู่ 2-3 เรื่องเรื่องแรก กรณีการซื้อวุฒิการศึกษา นะครับระดับปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกา นะที่แคลิฟอร์เนียเรื่องที่1นะโดยถูกโจมตีว่าไปซื้อวุฒิมาไม่ได้เรียนจริงไม่ได้จบจริงอันนี้คือเรื่องแรก นะครับเรื่องแรกซึ่งคุณหมอเกศกมลนั้นก็ได้ให้การปฏิเสธและก็ยืนยันกับผมแล้วนะครับว่าเธอเรียนจริงจบจริงเป็นไปตามหลักเกณฑ์กติกาของมหาวิทยาลัย นะครับนะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับที่คุณหมอยืนยันว่าเรียนจริงจบจริงนะครับ แต่ก็ยังมีคนพยายามบิดเบือนใส่ร้าย ว่าไปซื้อปริญญามาไม่ได้เรียนไม่ได้จบ นะครับนะก็คือเอาเงินจ่ายปุ๊บเขาก็พิมพ์ปริญญาบัตรมาได้ใบ ประกาศนียบัตรมาโดยที่ไม่ได้มีการเรียนหรือทำวิทยานิพนธ์หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นความเท็จ นะครับซึ่งคุณหมอเกศก็สงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่นำเสนอข่าวนะครับโพสต์แชร์ในเรื่องที่บิดเบือนหรือไม่เป็นความจริงเฉพาะคนที่บิดเบือนและไม่เป็นความจริงส่วนคนไหนที่วิพากษ์วิจารณ์ตามความเป็นจริง นะก็สามารถวิจารณ์ได้เต็มที่ครับแต่ต้องวิจารณ์ตามความเป็นจริงนะครับอันนี้คือเรื่องแรกที่จะเรียนให้ทราบนะส่วนประเด็นที่2เรื่องที่ว่าแกพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งหรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้ก็รอให้นะคุณหมอนะครับเป็นคน แสดงความคิดเห็นเองว่าคุณหมอพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งหรืออะไรต่างอันนี้ก็นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีนัดหมายกับคุณหมอ นะครับในวันนี้นะครับนะก็จะมีการนัดหมายกันก็พูดคุยกันนะใน หลายๆเรื่องนะครับที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ นะครับเสียงเสริงชัดเจนไหม นะชัดเจนนะครับ นะเรื่องต่อไปก็เรื่องวันนี้ปรากฏ นะครับมีคนไปร้องเรียนกกต.ก็คือนายสนธิยา นะสนธิยาสวัสดีเจ้าเก่าไปร้องตรวจสอบคุณสมบัติหมอเกศกมลโดยอ้างว่าให้ข้อมูลเท็จ สร้างความเข้าใจผิดต่อผู้สมัครรายอื่นนะครับนะโดยวันนี้ผมได้ติดตามข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่านายสนธิยาเดินทางไปนะยื่นคำร้องตรวจสอบ คุณสมบัติของคุณหมอเกศกมล นะครับสวกลุ่ม19ใน2ประเด็น1แจ้งข้อมูลเท็จต่อระบบราชการ นะครับแล้วก็อะไรทำให้ผู้สมัครด้วยการเข้าใจผิด ไปสู่การลงคะแนนตามวุฒิการศึกษา
นะครับนะทำหลักฐานเท็จในใบสมัครสว3นะครับก็คือประมาณ2ประเด็นนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ พูดคุยกับคุณหมอเกต ถ้าสมมุติว่าการกระทำของนายสนธิยาเป็นการกระทำที่แจ้งความเท็จใส่ร้ายมุ่งทำลายนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินคดีกับนายสนธิยาในเกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทแจ้งความเท็จหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเป็นการร้องเรียนตามข้อเท็จจริงไม่เป็นไรนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมีนัดของหมอเกตนะครับแล้วก็มาดูปรึกษาว่า เราจะ ชี้แจงต่อสังคมอย่างไรอันไหนเป็นข้อเท็จจริงรับได้ เพราะปัจจุบันคุณหมอเกตนั้น นะเป็นบุคคลสาธารณะเป็นสมาชิกวุฒิสภาสามารถยอมรับการตรวจสอบได้แต่การ จงใจใส่ร้าย นะให้คุณหมอเกตได้รับความเสียหายนั้น นะคุณหมอเกตก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับเตรียมดำเนินคดีกับทุกคน นะครับพวกที่เป็นหัวโจกทั้งหลาย นะเป็นหัวโจกทั้งหลายนะครับยิ่งจบด็อกเตอร์เป็นอาจารย์เป็นรองศาสตราจารย์เป็นอะไรต่างๆ นะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่ตัวเองก็มีการศึกษาสูง นะจะต้องตรวจสอบก่อนวิพากษ์วิจารณ์การตรวจสอบหมอเกตนะโดยไม่ได้ตรวจสอบให้จริงไม่เคยสอบถามนะยังไม่มีพยานหลักฐานแต่ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ชี้นำสังคมให้เสื่อมเสีย ก็จะต้องถูกดำเนินคดี นะแต่พี่น้องประชาชนที่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะเต็มที่เลยครับ นะการวิพากษ์วิจารณ์คุณหมอเนี่ยเต็มที่เลยถ้าเป็นวิจารณ์โดยสุจริตเนี่ยเต็มที่ แต่ถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะบิดเบือนใส่ร้ายเช่นบอกซื้อวุฒิการศึกษามาด็อกเตอร์ปลอมศาสตราจารย์ปลอมคนเหล่านี้ จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะคำว่าศาสตราจารย์คำว่าด็อกเตอร์นั้นมันมีทั้งในประเทศต่างประเทศ ศาสตราจารย์ในประเทศก็ต้องโปรดเกล้าศาสตราจารย์ต่างประเทศไม่ต้อง หลักเกณฑ์การเป็นศาสตราจารย์มันมีหลายแบบซึ่งเดี๋ยวคุณหมอก็จะอธิบายนะครับเพราะฉะนั้น พวกด็อกเตอร์ทั้งหลายนะครับ คุณเป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะเรียนจบมาเยอะเป็นครูบาอาจารย์อย่าเที่ยวทำลายคนอื่นเขา นะอย่าไปอิจฉาริษยาเป็นลงสมัครก็แพ้ นะบางคนน่ะลงสมัครก็แพ้บางคนก็เป็น รองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรต่างๆนะครับ นะคุณมีความรู้นะครับคุณต้องสร้างสรรค์เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือเพราะนั้นก็ฝากให้ระมัดระวังคำพูดอันไหนไม่จริงจะถูกดำเนินคดีแต่ถ้าอันไหนจริงนะครับไม่เป็นไรวิจารณ์ได้
มันนานแล้วคดีไม่คืบหน้าเลยออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งออกหมายเรียกครั้งที่สอง จนครั้งที่สามมาก็ไม่แจ้งดูแล้วแล้วก็จะมาขอหลักฐาน statement อะไรจากเรานะดูแล้ว จะมา ดูเหมือนไม่เชื่อเราอะ ไปเชื่อทางลูกหนี้ที่เขามีเอกสารมาชี้เส้นทางเงินอะไรต่างๆก็น่าจะพอกันที จุกรู
นะ ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ผ่านมานะครับสน.ทองหล่อ พี่เดอาจจะต้องลาก่อนนะครับ ลานะครับ เพราะว่าเรามีความรู้ความสามารถมีศักยภาพมีนักกฎหมายจำนวนมากที่สำนักงานผมเป็นเจ้าของสำนักงาน2สำนักงานน่ะ ลูกน้องผมเยอะแยะนะ นะครับเยอะแล้วกันนะลูกน้องผมนะไม่มีปัญหาดูแลลูกหมีดูแลน้องอ้อมดูแลน้องลิลลี่ นะครับลิลลี่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยใครจะมาฟ้องหนูไม่ได้หรอก นะถ้าใครไปเล่นงานถ้าเกิดลิลลี่ติดคุกไปผมก็แย่เนี่ยเวลาผมนั่งกินไวน์แล้วใครจะมาลินไวน์ให้ผมนะ นี่เดี๋ยวก็นัดกันเนี่ยเดี๋ยววันสองวันนี้ก็นัดลิลลี่มานั่ง กินไวน์กันเหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นก็ใครจะมาฟ้องร้องลิลลี่อะไรเนี่ยผมไม่ยอม นะ นะผมก็ถือว่าเขาเหมือนลูกเหมือนหลาน จะไม่ยอมให้ใครมารังแกไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องไปพึ่งใครแล้วลิลลี่นะพี่เดเนี่ยดูแลเต็มที่ จุกรูจุกรูจบ นะ นะครับทนายเดชาจะเสียชื่อเสียงก็คดีนี้แหละไม่เป็นไรครับนะครับยินดีเสียชื่อเสียงนะ ทนายเสียชื่อเสียงก็ไม่ใช่ผมเนาะคนอื่นมั้งนะ นะครับ กินไวน์บุรีรัมย์ค่ะพี่เดใช่นะร้านไวน์บุรีรัมย์ก็เป็น FC อยู่หลายคนอยู่นะครับ สบายๆนะครับ นะ ตำรวจพึ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ฟ้องเองก็แค่นั้นเอง นะครับ นะครับสบายครับ นะครับเพราะนั้นก็ดูแล้วมันช้าคดีลูกหมี นะตำรวจเกรงใจแล้วเกิน เกรงใจไม่ยอมแจ้งแล้วเกินไม่รู้กลัวอะไรก็ไม่รู้ นะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเราว่าเราเป็นหนี้จริงอะไรจริงไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวพี่เดจัดให้ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าก็จัด นะครับส่วนใครจะฟ้องหมิ่นประมาทอะไรตามสบายแล้วครับ นะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะแถลงข่าวอะ คนดังในวงการบันเทิงในวงการสื่อ นะเบี้ยวหนี้ตังไม่จ่ายคนดังมากๆเหมือนกัน นะดังไม่แพ้ลูกหมีกับคู่กรณีหรอก นะแล้วก็ฟ้องหมิ่นประมาทตังไม่จ่ายก็ฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็เสร็จแล้วเอาเงินที่ได้จากการหมิ่นประมาทมาหักกลบลบหนี้หนี้ไม่ใช้ มีเงินไม่ใช้หนี้แต่มีเงินไปจ้างทนายฟ้องหมิ่นนะครับก็อีกคดีหนึ่งก็อาจจะแถลงข่าวที่หน้า นะครับนะ ใครอยากจะนะประจานอะไรในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็มาที่พี่เดตังไม่ต้องจ่าย ไม่มีการเรียกตัง200,000 300,000 500,000ออกรายการไม่มี ที่นี่ไม่มีทุกคนมาถามว่าใครเสียตังค์ไม่มี นะครับ ต้องฟ้องให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับให้กำลังใจเจ้าหนี้จบไป นะครับเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านสบายใจ นะแล้วก็เราจะรวมตัวผู้เสียหายทั้งหมด ก็คงจะไม่ใช้บริการตำรวจก็คงจะต้องใช้บริการศาลก็ที่ผ่านมาก็ขอบคุณแค่นั้นเองนะครับFC อ่างทองนะครับมีหลายๆคนนะครับ นะมีเรื่องอะไรบ้างครับ เมียไม่ให้เข้าบ้านจะทำยังไงครับก็นอนนอกบ้านเนี่ยแค่นั้นก็จบไป นะครับ นะมีเมียก็ต้องเกรงใจเมียไม่เกรงใจเมียเมียก็ให้นอนนอกบ้าน นะครับนะ นะครับ